สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube หนูนาพาไปดูนะคะ วันนี้หนูนามานาลุงพลเช้าที่สองมีโอกาสได้มาดูเพื่อนๆพี่น้องยูทูบเบอร์ของเรานะคะทำอะไรกันเนาะนะคะ เมื่อกี้นะคะ พากันรดน้ำผัก รดน้ำผักนะคะ รดน้ำพวกชะอมต้นไม้ หลายๆอย่างเนาะ รดไปแล้วเรียบร้อยนะคะหนูนาก็ทำหน้าที่แบกกล้องให้เพื่อนนะคะ ถือกล้องให้เพื่อนแบกกล้องให้เพื่อนเด้อค่ะเอาเพื่อนๆก็ได้รดน้ำต้นไม้กันนะคะ เป็นต้นมะม่วงด้านหน้า ด้านหน้านะคะ แล้วก็เป็นผักทางด้านหลังนะคะ ข้าวนาลุงก็กำลังงามเด้อแต่ว่า อันหญ้ากระไรอยู่ค่ะกกผือเนาะ กกผือนี่กกผือขึ้นหลายเติบอยู่ น้ำก็ยั่งเลยค่ะ น้ำก็นี่ก็เอากระบวยตักขึ้นมาหด อันต้นผักขาได้เซยนะคะต้นผักขานี่ก็ต้นน้อยต้นใหญ่ค่ะ คุณอ่ะพี่ฮันนี่กำลังหดตืมนะคะหดตืมก็คือรดน้ำเพิ่มเนาะ โอ้ลมลื่นค่ะต้นไม้ใหญ่ก็มีค่ะ ต้นไม้น้อยต้นไม้ใหญ่ก็มี เขาก็ก็มีรวงแล้วนะคะ น้ำยังไม่ยุบเลย นี่มีโอกาสได้กินปลาค่อนนะคะ ปลาค่อนใครรู้จักปลาค่อนบ้างเนาะ ปลาค่อนก็คือปลาที่มัน มันมารวมตัวกันน้ำจะแห้งเนาะ น้ำจะแห้งคนนี้จำแทบไม่ได้นะคะว่าเขาเป็นใคร
เขาแซ่บ
คอยบ่กล้าคอยคอย คอยมาอยู่แต่ว่าคอยต้องเฝ้าเมื่อมัน มันมีงานประจำปีบุญกฐินเข้าเจ้า เข้าเจ้าอยู่หมู่บ้านนั้นจำปาดงไหม
ค่ะ
ขอย่ามันเด็ก จ้ะไป เดินทางต่อค่ะเสียงลูกโอ้โหลูกพี่ ลูกพี่นิก ค่ะ อ้าวชมบ้านสีชมพูนะคะผ่านบ้านสีชมพูของน้องทุงทอง ทุงทองตื่นหรือยังเนาะ ผ่านบ้าน สูงๆนี่ของแอดชีตนะคะ แล้วก็จะมีบ้านสีฟ้า ของแอนแฟมิลี่นะคะอยู่กับลูกสาวลูกสาว ทางโน้นก็เป็นบ้านพี่จิมนะคะพี่จิมมี่เรื่องจริงนี่ไงไอเสือนะไอเสือไม่ได้กินลูกชิ้นเลยเมื่อวานนี่เสือตัวผู้นี่นะคะ ทางด้านโน้นก็ของพ่อหมวดฟื้นเด้อ ป้าคำใสกกอกนะคะกำลังทำอยู่เนาะเทปูนแล้ว นี่ ของพ่อหมวดฟื้นก็อยู่ใกล้กันกับลุงจิ้ม นี่กำลังทำ พ่อตั้งมองนี้บ่ค่ะ ตั้งมองนี้ตีของพ่อ โอ้สุดยอดเลยนะคะ
แต่ว่าสิอยู่ได้ฮอดเจ็ดสิบบ่บุ
<laughs> โอ้ย
เหลือจักปีก็เจ็ดสิบนี่อยู่ได้ฮอดเจ็ดสิบบ่ตั้ง
<laughs> อยู่ละแม่ <laughs> ต้องอยู่ได้ลูกพี่ถอดเสื้อแล้ว ลูกพี่ไง <laughs> มา ไปทางนี้ ไปแม่ไปกินข้าว ไปซัง นี่ก็ ของคุณแม่ นี่ บ้านลุงนะคะบ้านลุงต่อไปก็เป็นครัวนะคะ ทางนี้ก็มีต้นมะพร้าวต้นดอกแค ทางด้านหลังเนาะ หล่อกลางมาแล้ว หล่อกลาง เอฟ ซี ตั้ง